ขอให้นักศึกษาเปิดไปที่หน้า 33 เริ่มต้นตั้งแต่จันทปัจโชโตปิ อุเทนังชีวคาหะเมวะ เป็นต้นไป แม้อันว่าพระเจ้าจันทปัจโชตทรงยังราชบุรุษให้จับแล้ว ซึ่งพระเจ้าอุเทนจับเป็นนั่นเทียว ทรงยังราชบุรุษให้ใส่เข้าแล้ว ในเรือนเป็นที่จองจำซึ่งโจรหลังหนึ่ง ปิดแล้วซึ่งประตูทรงดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ในเพราะความชนะสิ้นวันทั้งหลายสาม อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสถามแล้วซึ่งบุรุษทั้งหลาย ผู้อารักขาในวันที่สามว่าแน่พ่อทั้งหลายอันว่าพระราชาของเจ้าทั้งหลาย เสด็จไปแล้วณที่ไหนดังนี้ อันว่าบุรุษทั้งหลายกราบทูลแล้วว่า อันว่าพระราชาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ย่อมทรงดื่มซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มในเพราะความชนะด้วยความยินดีว่า อันว่าปัจจามิตรอันเราจับได้แล้วดังนี้ดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า อันว่ากิริยาของพระราชาของเจ้าทั้งหลายนั่น ชื่ออะไรราวกะอันว่ากิริยาของมาตุคาม อันว่าอันพระราชาของเจ้าทั้งหลายจับแล้วซึ่งพระราชาผู้เป็นข้าศึก ทรงปล่อยหรือว่าอันว่าอันพระราชาของเจ้าทั้งหลาย ทรงยังพระราชาผู้เป็นข้าศึกให้ตายย่อมควรมิใช่หรือ ได้ยินว่าอันว่าพระราชาของเจ้าทั้งหลาย ทรงยังเราทั้งหลายให้นั่งแล้วลำบากย่อมทรงดื่มซึ่งน้ำ อันบุคคลพึงดื่มในเพราะความชนะดังนี้ อันว่าบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วกราบทูลแล้วซึ่งเหนือความนั้นแก่พระราชา อันว่าพระราชานั้นเสด็จไปแล้ว ตรัสถามแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าพระองค์ตรัสแล้วอย่างนี้จริงหรือดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าอันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทปัจโชตตรัสแล้วว่าดีละ อันว่าเราจักปล่อยซึ่งท่าน ได้ยินว่าอันว่ามนมีอย่างนี้เป็นรูปของท่านมีอยู่ อันว่าท่านจักให้ซึ่งมนนั้นแก่เราหรือดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่าอันว่าดีละอันว่าข้าพเจ้าจักให้ อันว่าท่านไหว้แล้วซึ่งข้าพเจ้าในสมัยเป็นที่เรียนจงเรียนซึ่งมนนั้น ก็อันว่าท่านจักไหว้ซึ่งข้าพเจ้าหรือดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทประโชต ตรัสแล้วว่าอันว่าเราจักไหว้ซึ่งท่านทำไมดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า อันว่าท่านจักไม่ไหว้หรือดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทประโชตตรัสแล้วว่าอันว่าเราจักไม่ไหว้ดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า อันว่าข้าพเจ้าจักไม่ให้ดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทปัชโชตตรัสแล้วว่าครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ อันว่าเราจะกระทำซึ่งอาชญาแห่งพระราชาแก่ท่านดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า อันว่าท่านจงกระทำเถิด อันว่าท่านเป็นใหญ่แห่งสรีระของข้าพเจ้าย่อมเป็น แต่ว่าอันว่าท่านเป็นใหญ่แห่งความคิดของข้าพเจ้าย่อมเป็นหามิได้ดังนี้ อันว่าพระราชาทรงสดับแล้วซึ่งการคุกคามอันกล้า ของพระเจ้าอุเทนนั้นทรงดำริแล้วว่า อันว่าเราจักเรียนซึ่งมนต์ของพระเจ้าอุเทนนี้อย่างไรหนอแลดังนี้ ทรงดำริแล้วว่า อันเราไม่อาจเพื่ออันยังบุคคลอื่นให้รู้ซึ่งมนต์นี้ อันว่าเรายังธิดาของเราให้เรียนเอาแล้วในสำนักของพระเจ้าอุเทนนั่น จักเรียนเอาในสำนักของธิดานั้นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระเจ้า จันทปัชโชตตรัสแล้วกับพระเจ้าอุเทนนั้นว่า อันว่าท่านจักให้แก่บุคคลอื่นผู้ไหว้แล้วเรียนเอาอยู่หรือดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าอันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทปัชโชตตรัสแล้วว่า ถ้าอย่างนั้นอันว่าหญิงค่อมคนหนึ่งในเรือนของเราทั้งหลายมีอยู่ อันว่าท่านยืนแล้วในภายนอกแห่งม่านเทียว จงบอกซึ่งมนแก่หญิงค่อมนั้น ผู้นั่งแล้วในภายในแห่งม่านดังนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนตรัสแล้วว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า อันว่าดีละอันว่าหญิงค่อมหรือว่าอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยตังจงมีเถิด อันว่าข้าพเจ้าจักให้แก่หญิงนั้นผู้ไหว้อยู่ดังนี้ ในลำดับนั้นอันว่าพระราชาเสด็จไปแล้วตรัสแล้วกับพระนางวาสุรทัตตา ผู้เป็นพระธิดาว่า แน่แม่อันว่าบุรุษผู้มีโรคเรื้อนน้ำเต้าคนหนึ่งย่อมรู้ซึ่งมนต์อันหาค่ามิได้ อันเราไม่อาจเพื่ออันยังบุคคลอื่นให้รู้ซึ่งมนต์นั้น อันว่าเจ้านั่งแล้วในภายในแห่งม่านไหว้แล้วซึ่งบุรุษนั้นจงเรียนเอาซึ่งมนต์ อันว่าบุรุษนั้นยืนแล้วในภายนอกแห่งม่านจักบอกแก่เจ้า อันว่าเราจักเรียนเอาจากสำนักของเจ้าดังนี้ อันว่าพระเจ้าจันทปัชโชตนั้นตรัสแล้ว ซึ่งพระธิดาทรงกระทำให้เป็นหญิงค่อม ซึ่งพระเจ้าอุเทนนอกนี้ทรงกระทำให้เป็นบุรุษผู้มีโรคเรื้อนน้ำเต้า เพราะทรงกลัวแต่การกระทำซึ่งความเชยชิดกะกันและกันแห่งชนทั้งหลายสองเหล่านั้นด้วยประการฉะนี้ อันว่าพระเจ้าอุเทนนั้นประทับยืนแล้วในภายนอกเทียว ตรัสบอกแล้วซึ่งมนต์แก่พระธิดานั้น ผู้ทรงไหว้แล้วประทับนั่งแล้วในภายนอกแห่งม่าน